ท่อเฟล็กหรือท่อโลหะอ่อนมาตรฐานให้ใช้งานอย่างไร จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าในบทที่ 5 นะครับ ก็ได้กำหนดการใช้งานของท่อเฟล็กจะต้องใช้งานในสถานที่แห้งในที่ที่เข้าถึงได้ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้สายไฟฟ้านั้นเสียหายทางกายภาพครับ ใช้สำหรับเดินเข้าบริภัณฑ์ไฟฟ้านะครับ เช่นดวงโคมไฟฟ้า โดยให้ใช้ความยาวไม่เกิน 1.8 เมตรครับ ในงานติดตั้งถาวรนะครับ ห้ามใช้ท่อเฟล็กขนาดเล็กกว่า 15 มิลลิเมตร ห้ามติดตั้งในปล่องลิฟต์ ห้องแบตเตอรี่ ห้ามฝังดิน ห้ามฝังผนังคอนกรีต ห้ามใช้เป็นตัวนำสำหรับต่อลงดิน ห้ามใช้ในสถานที่เปียก เว้นแต่ใช้สายไฟฟ้าที่เหมาะสม เช่นสาย NYY และสาย VCT เป็นต้นครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้จากบทที่ 5 ข้อ 5.5 ครับ